นี่จ้ะ
เนี่ย
มีน้ำตาลหลายกว่าหวาน
เดี๋ยวเห็นก็เก็ดแถวแล้ว
โอ้ยสมโพธิ
อืมมันหวานเนาะ
เอา
มันต้องเกลือ
คือว่าจะไปเก็บ ผักขี้เหล็กฝน
อืม
ไปเก็บมาแม่มันอยู่
ดูทางไหนเหรอ
คุณฟังคุณติดแดนหน้าคุณหน้าล้นไป
พูด ตั้งหัวหน้าผมเป็นเสียงผม
มันสิแดดก่อนมันสิฮ้อน ว่านะเมื่อวานก็ฮ้อนครับ
ทำก็
สิไปหาแนวมาสอนบ่ มันโดนจะได้มาเที่ยนึง
มาสอนเนี่ยลงสอนเนี่ยมองไปบ้านป่า
ลงมาหนาบ่ต้องใส่น้ำตาลเลย หวาน น้ำปลาเห็ดเหรอ
เฮ็ดว่าเห็นหน้าข่อยหน้าหวานนี่แล้วก็สิเฮ็ดมา
เดี๋ยว
กินมันสมหน้า
มันต้องเกลือพวกสลัดอยู่
คือเอา ผักขี้เหล็กเก็บเอา
อืม
เนื้อใส่มาหรอ ว่ากำมากอะไรดอกนั่นคุณถุงไปย่างไปเก็บเอา
หาถุง
เรียบร้อยป่ะแม่เดี๋ยวเนาะ
มันแล้วแต่สูแล้วคือถ้ากิน
แกงนึงพอ
เอาหลายเติบละ
แกงนึงก็พอ
เอาข้าวแกงก็
ไปมาช่วยอย่างไรมาไปเนาะ
โอ้คือแต่
โอ้ลมหายมื้อนี้
มา เอาหนาแรงเลย
พูนต้นพูน ยอดงามคัก
ไปฟ้องงูเขียวแม่เนาะ
พ่องูเขียวเสด็จไปเด้อ เบิ่งดีๆเด้อมันมักอยู่น้ำต้นผักขี้เหล็กเด้
ไปว่ามึงหลังงูเขียวแต่ว่าบ่แม่นงูเขียวหางแม่
แมงบงแปม แมงบงแปมเห็นเป็นหยังก็มักอยู่น้ำจังซี่
มันมักเนาะมัน คือจังสีน้ำปานมักอยู่น้ำของน้ำน่ะนี่แหละ
เนาะ
เจ้า
เข้าไปโยดมาใส่คนบัดนี้
<laughs> กูเสียวเด้อเสียวคอมันเต้นกัดกอดคอเลยเด้ ปีนั้นไป ภูไทย ไปเห็นนั่นนี่แหละเห็นนี่ก็เห็นพระเจ้าบ้านสีน้ำป่า พระเจ้าไปไต่เขียดมาแล้วไปหาเขียดมาไม่ฮอดสีน้ำป่าเขียดเสียงตามบ่แม่นสีน้ำป่าเป็นเขียดเหลืองพอนะ วันนี้โอ้ย ทำผู้ใดเจ้ากินฮอดสีน้ำป่าคือใจนะ
เขียดเหลืองเขียดบกขี้
บ่แม่น เหลือง คล้ายๆคล้ายๆสีน้ำป่าน่ะ บ้านเฮาก็กินได้สีน้ำป่าเนาะ
แล้วเอาคอแข็งแท้ เขียดบักคิกยังบ่กินแน่นี่ แนวเขาเจ้ากินอยู่
เบิ่งเนาะ เบิ่งนั่นมันสิได้เพราะต่ำบ่นะ เพราะว่ามันสูงเติบเด้มันต้องปีนจังหน่อยเด้
อาจารย์ ทำบ่อยู่ <laughs> แก้แค้นบ่ ให้ผมแก้แค้นบ่
แค่นี้
ไม่มันจะไปผมน่ะเห็นติ
โอ้ที่ว่านั่น
เอาผู้สาวมา
เอามาม้วนบ่
อีดีไป
เอาม้วนมามื้อนั้นอันคลิปนั่นบ่
นั่นละ แล้วเป็นแต่เอาแต่ได้อิน
โอ้
<laughs>
มันตั้งไว้คุยหลีเนาะ
ห่วย เฮ็ดอีกเอาแมงอีหลีเด้
ตัดเสียนมันนั่นเถอะ
สิดัดเส้นเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี เฮ็ดบ่ให้มันจื่อเฮา มันจั่งใด
ชื่อใดคือเก่าของเรามีทางเดียวเท่านั้นแล้ว อันเฮ็ดดัดเสียนมัน ก็ว่าเอาสิว่า เจ้าแต่งตัวเป็นผีบ้าเท่านั้นแหล้วมันคือไหมมันคือผีบ้าไหม
โอ้ยอันยามใดก็สิเป็นแต่ผีบ้าไปเนาะ
บ่แม่นคือถ้าสิร้องใจมัน มึงว่ามันสิเป็นใดอีนี่ถามมันเห็นผีบ้ามันสิเป็นใดนะ
มันสิย้าน
มันสิย้านคือมันสิเอาแนวไปให้กิน
มันสิได้โตนบ่ติ
เออมึงจิตใจมันมึงนะ
ไม่
แค่แต่มันตกใจซื่อๆนี่แล้ว
เป็นผีบ้าก็เห็นเสื้อผ้าขาดลุงไว้หั่นติ นี่ไหน
เสื้อผู้ใดวะ
เสื้อใส่ได้อยู่เนาะ เฮ็ดหน้าแนวเลยเนาะทามายังดำเลยว่า
เฮ็ดให้มันจำบ่ได้แน่แล้ว
ซอยเสียรถ
ยังไงที่มันจำบ่ได้ ทำท่าหาเจ็บหยังอยู่นี่หามาแต่เจ็บพาขี้เหล็กนะ มันสิเป็นไดนะ ที่ตรงนั้นสิล่ะพี่บ้านมักมาตรงนั้นสิล่ะ
เห็นบ่
มันสิย้านเด้แต่สมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่า อย่าไปตรงไฮ่ตรงนาเด้อระวังผีบ้าไล่กอดเอาเด้อเขาว่าจังซี่เด้
เออ
ครับผมบ่
เฮาสิเป็นผีบ้าแบบใดผีบ้าแบบไล่กอดหรือผีบ้าแบบฆ่าคน
ผีบ้าไล่กอดนี่ล่ะ ผู้หญิงเนาะ
<laughs>
ไล่ขามันบ่ย้านเด้
อันสิสวนขึ้นติ
เออมันสิสวนขึ้นไล่กอดมันนี่ล่ะมันสิเป็นไดนะ
<laughs> เออ
มันก็มีสองอย่างเท่านั้นล่ะตรงนาหันบ่เป็นหมาบ่ก็คือเป็นผีบ้าบ่เป็นหมาคือเป็นผีบ้า
โอ้ย เป็นมาบ่ไปดิเว้ย
อาบอนก็บ่คือล่ะผีบ้าจะคือที่สุดแล้วไป มันสิมาก่อน มันสิมาก่อนนึงก็มาเอิ้นลุงเจ็บอะไรจังซั่นสิมันสิมาก่อนเด้อ
ว่า
มันสิแต่งตัวบ่ทันไปไหม
โอ้ย เปล่าเฮ็ดเนาะ แต่งตัวคราวเดียว
โอ้โห จะนอน
คือไป
นะ อะไรก่อน
คือไปเถอะเนาะ
เออ
จื่อได้บ่เนาะ
มันจื่อไว้ดอก มันต้อง ลองเฮ็ดเบิ่งว่า ผีบ้ามันเป็นจั่งใดลองเบิ่งจักหน่อย แต่เจ้าว่าแต่เจ้าอย่าหัวเท่านั้นล่ะ มันมีทางเดียว คือขันมันกลับมานี่ข่อยสิบอกว่าเจ้าเอามาใส่ ข่อยไป เอาหวิงมันสิถามหาเพราะแต่มันถามหาแล้วเจ้าถาไปรีอยู่พุ่นไปรีอยู่ตู้เย็นข่อยสิใส่มันไปเอาหยังบางอย่างตู้เย็นกะลองไหลออกมาเลยแต่ตู้เย็นพุ่นล่ะสิใส่มันไปพุ่น
นี่นั่น
แม่นที่อยู่หั่น
เอาไปเอาน้ำในไว้กันเนาะ
แล้วข่อยสิหาแนวสวนไปเอาทางฟังพุ่นดอก เดี๋ยวน้ำอยู่ถึงตู้เย็นมาแน่สิว่าสินะ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็คือ ก็แต่งตัวเป็นพี่บ้าแล้วครับ เพื่อว่าสิแกล้งอีนางฝนนะครับ แกล้งเมียนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งว่าสายัณสิคือ
มันสิบ่ควันใส่หัวผมสิล่ะ
ห่วย มันคิดว่าท่านได้พอดอก มันตกใจ มันคิดว่าท่านได้พอดอก มันก็ต้องเสี่ยงเนี่ยเขาบ่ฮู้กันว่ามันสิเป็นจังไดนะมันมีสองอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่า คือเจ้าเห็นมันเจ้าแลนกอดมันเลย มันอาจสิถ้าน้ำจำเจ้าบ่ได้มันก็แลนห้อยอีเลยเรื่องซะละถ้ามันจำเจ้าได้ก็บ่แน่ มันก็บ่แน่เดี๋ยวพี่น้องครับ ว่าสายัณห์ วันรุ่งสิคือ ผีบ้าส่ำใดนะครับ เดี๋ยวสิผมก็สิทายพี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ ว่าให้เราให้น้องเห็นผีบ้าจักหน้อยเบิ่งว่าสิคือบ่
ได้ส่งก็ได้ส่งกาดคักเว้ย
เอาเดี๋ยวสิทายพี่น้องเพิ่นเบิ่งว่า คือผีบ้าบ่จักหน่อยบ่นะมันคือกะคือใส่ได้นะ เดี๋ยวไปจับกล้องขึ้นมาที่นี่
แม่มึงเด้อ อย่าว่ากูนะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิทดสอบสายัณห์จักหน่อยนะครับ ว่าเล่าสิคือผีบ้าส่ำใดครับก่อนที่สิไปแกล้งเมียนะครับ ตอนนี้ผู้ใดเบิ่งก็ยังเป็นสายัณห์
บ่คือบอก
วันรุ่งอยู่ครับเอาลองเบิ่งครับพี่น้องนี่คือผีบ้านะครับ
แม่งอย่าไปว่าผีบ้าเด้อ กินแม่ง เอออาจารย์เขาบ่ต้องเว้าเนาะมันสิจื้อเนาะ
บ่ต้องเว้า คือว่าเดี๋ยวนี้กำลังอันนี้ตอนนี้เฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งซื่อว่ามันคือผีบ้าส่ำใด
มันสิจื้อเสียงเนาะ ไล่
<laughs> ถ้ามันคือผีบ้าแล้วมันก็สิโอเคคือแจ้งมันได้นะ พยายามมันจำเจ้าได้เดี๋ยวนี้บ่ทันได้คือผีบ้าปานใด
เฮ็ดจังไดเนาะแก้ส่งบ่
<laughs> แค่สุดก็สิอุจจาดโพด ครับพี่น้องอาจจะมืดจักหน่อยครับเดี๋ยวมุมหามุม
แม่ต้นม่วงบ่ย่างมาแล้วลัดโดดลงนี่บ่
ฮะ
โอ้ยมดแดงกัดตาย
เอาละ น่าจะคือแนวละ มาที่ข้อยสิเจ้าไปรีอยู่พุ่น ตู้เย็นทางพุ่น เจ้าไปที่เดี๋ยวมันกลับมากัน ไปสิมาก่อนสิมาก่อนเร็วๆ พี่น้องครับถ้าคือกะคอมเมนต์กันเข้ามาเลยครับเด้อ
เจอกันแน่นอน แก่งข่อย ว่าสิเฮ็ดมันให้เบิ่ง อยากจื้อผมยายยันได้เลย
โอ้มันสิมาแล้ว มันสิมาแล้วมันสิมาแล้ว
ให้ลี่อยู่พุ่นบ่
นั่น พี่น้องครับ อีนางฝนกำลังย่างมา เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับเด้อ ว่ามันสิเป็นไดครับผมสิตัว ไปเอาตู้ไปหาตู้เย็นครับพี่น้อง อ้าว
ไปแล้วลุง
มันก็มาไว้แท้
ได้แกงนึงเอาไปถวายหลวงปู่ต้มแขน
โอ้ยบ่อยากว่าเจ็บไปหลายๆเนาะมาเลยได้มาแล้วแม่
เอาลุงแถวนั้นไปใส่ละ
ผู้ใด เอารถไปเอาวิ่งตั้งแต่โดนแล้วมันมอไซค์พาปีนท้องแล้ววะ เอาไว้ทั้งมาอยู่ พุ่นแหม่ถุงทางตู้เย็นพุ่นแหม่รู้คือบอกเอาที่แรกแล้วตู้ของทางของมาพุ่นน่ะอยู่หลังตู้เย็นพุ่นน่ะ น้องครับ เดี๋ยวผมสิน้ำทายมันครับ
ใส่ถุงเนาะ
เอาถุงอยู่ในตู้เย็นพุ่นไปล้างตู้เย็นพุ่นแหม่ทางของหมาพุ่นแหม่ เพื่อย่างเข้าไปพุ่นละ
เป็นจังไดอีหลา ไปแล้วอาจารย์
เฮ้ยมาแม่ไปยัง
ลุงผู้ใดคะนะ
มานี่มานี่ มานี่ ผีบ้าตัวนั้นน่ะ
ไปได้ผีบ้า
ผัวมึงแหม่ ผัวมึง
เอาเข้ามาแล้วไปเอาหัว
โอ้ย จำผัวบ่ได้ ไอ้ยันแม่นแหม่
ยันหน้าฉัน
โอ้ย ไอ้ยันมันบ่เสีย ไปเปิดข้างหน้านั่นแหม่
ไป
ไป ผัวนั่นแหม่ พี่น้องครับนี่จำผัวบ่ได้ ถือพี่บ้ากอดวะ ดึงผมออกไปดึงผมออกจำผัวสิบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
โอ้ยของห้านี่แหม่นิสัยบ่ดีจะเฮ็ดมาหยัง
อ้าว เจ้าเฮ็ดข่อยนิสัยดีแท้บ่ เฮ็ดให้ผู้อื่นตกใจ
แต่ข่อยเป็นโรคหัวใจหัวใจวายตายเลยอย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อ
เจ้าเนาะอย่าเฮ็ดจักเทื่อ
เฮ็ดคือขนาดอีกต่างหากพี่บาปด้วยกัน
เหี้ยแตกเหี้ยแตก
ไปหาเสื้อผ้าไม่ได้ใส่ใช่ไหม แล้วลูกไปหาเสื้อผ้าไม่ได้ใส่
เดี๋ยวป่าผู้ใดว่าไปนี่หรอก
โอ้ จงหัวใจร้อยตาย
เอ๊ะ
หัวใจสั่น
ขอโทษครับ
อย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อ
ขอโทษครับ
เฮ็ดหนักอยู่เด้อตอนนี้น่ะ ก็น้ำตาไหลมา
ถือกวาดซื่อๆสิน้ำตาไหลพี่บ้ากวาด
โอ้ยบ้ากอดมันบ่เอาได้ลุงขี้ย่านเด้